ลงเก็บบัวครับตอนนี้แล้วบอกว่ามีปลิงอ่ะไปเจอสบายสบายนะครับ <laughs> ป๋าชมมาดูเอา
ชมเอ้ยดูปลิงเยอะ มาเป็นกองทัพ
ระวังไม้ระวังไม้
เออชูเจริญ
นี่ครับมาเก็บสายบัวครับ
โอ้ผักแว่นก็มี
เป็นไงปลิงเยอะไหม
ไม่มีเลย
มีแต่ไม่กลัว
ไม่
<laughs>
เออ
ไหนก็บอกว่าปลิงเยอะเลยน้องบอกเนี่ยโอ้ตาก็บอกไม่มีดอกปลิง
โอ้เป็นกองทัพเลย โอ้กองเลยสลายเปลือเยสวิงดูยังกะ ไปเดิมพยายามบริเจตามโชงไง
ไม่ลึกแน่นะ
เชอกิปักตุก
แต่ว่ามันแน่นมันเดินลำบาก เดินลำบาก
เออไม่ได้จังมันนี่โอ้ยเดินยากนะฮะ
ระวังดีๆเดินดีๆ
เลย
เพาะ
ถอยได้ถอยนะ
เออ
อย่าไปลึกนะ
เออ
พอเจริญวันนี้เต้ยแต่เตะก็พอวันนะเฮ้ย
ไม่ไหวอะเอาแค่นี้พอ
เปลือดไปรุมเจิงตุก
เนี่ย นี่ไง ไม่เห็น ว่าอันตรายไง เอาไปลึกแล้วทีนี้พอมัน ลำบาก
โคลนมันเยอะ
เดนบ่เลียวเวยตูกโนโหตูกพลาสติก ไปเดิมเคยไงเลียวจะตูกพลาสติกมาดะ
อ่า
เลิกล้างรถนะ ดะอม
มักบอกครับสายบัวนี่
เออเออ
แกงกะทิ
ยกให้จะชมดูหน่อยมีปิงไหม
ลิงเยอะแยะเลยแต่ชม
ปิงเอ้ยเออตะบายเต็มตัวเลย
เออ
ลอกเนี่ยสบือ
เออ
เอาละแค่นี้ละ
เบยะเบียเมียนลาเต้เฉลิม
เอาละเอาละซ้ำละ เออโอ้ยรองเท้าไง
เบยะดะไปเจ้าไหม
เอาละฝนสีห้ำแล้วพี่น้อง เสียงฟ้าห้องครับ
ไอ้เมื่อปูนขาวเป็นก้อนนี่เราจะทาสกีม
เอาละ โอเคแล้ว สำเร็จสู้แน่ครับสู้แน่
จ้า
ใส่เบิ้งมีปิงว่านั่นน้ำโตนั่น
โอ้ปิงเป็นกองทัพเลย
เฮ้ยบักยางหลายบัดนี่ปิง